นะครับผมกับรายการเจาะบอร์ดของเรานะฮะ
ครับผมสัญญาคุณากร สันดานครับ
ผู้ช่วยนะครับผม เรื่องที่เราจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งอีกแล้ว
เออ
ยังไงก็เป็นเรื่องที่เจ๋งเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ครับ
สำหรับ เป็นอีกหนึ่งแง่มุมชีวิตอีกละ
สำหรับคนชอบความเร็ว
ความแรงนะฮะคนที่บ้าเลือดนะครับผม แล้วตื่นเต้นฮะผมว่าหรือว่าเราพบตัวจริงเขาเลย
ผมก็ว่างั้นครับ
เป็นอีกแง่หนึ่งในสังคมนะที่ ค่อนข้างจะมี สังคมรังเกียจนิดนึงนะฮะ
เป็นด้านมืดของท้องถนนนะครับ
เพราะฉะนั้นขอเชิญขอเชิญฮะขอเชิญแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านครับผม
คือคือว่าผมอยู่ใกล้นี่ผมปลอดภัยไหมฮะ นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องของแซฟนะฮะ หลายท่านอาจจะรู้จักดีแต่หลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยสัมผัสมาคุยมันนะครับ ก็ ผมว่าคำถามแรกฮะคุณเลยก่อนดีกว่าฮะ
เออขอทราบชื่อก่อนนะครับว่าคุณชื่ออะไรกันบ้างครับ
หน้าเหลี่ยม
ครับชื่อ ชิครับ
ครับเออผมอยากรู้ว่า ตั้งแต่คุณอยู่ในไอสังคมแบบนี้มานะครับคุณอยู่มาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ก็คงประมาณ หกขวบสิบสองเดือนครับ
ทางนู้นฮะทางนู้น คือว่าประวัติการเป็นแซฟเนี่ยเออเป็นมากี่ปีอ่ะเดี๋ยวผมถามงี้ดีกว่าว่าเริ่มต้นการเป็นแซฟเนี่ย อะไรคือ อะไรจุดประกายความคิดฮะ จุดประกายความคิดให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราต้องเป็นแซฟเท่านั้นอย่างอื่นนี่ไม่ใช่เลย ช่วยเล่าประสบการณ์วัยเด็กให้นิดนึงฮะ
คุณทำอย่างนี้แทงใจดำผมไม่พอใจครับ ให้เพื่อนผมตอบดีกว่า
ครับ เออ จริงๆ มัน ถามถามว่าอะไรนะครับ
ประวัติประวัติความเป็นมาฮะก่อนที่จะเริ่มต้นการใช้ชีวิตเป็นแซฟ
อ๋อ จริงๆเราเป็นเด็กในซอยฮะ ชื่อว่าหนองเซ็ง ซอยหนองเซ็งเนี่ยเป็นชาวแก๊งอยู่แล้ว โดยมีไอ้นูนเป็นผู้นำ ไอ้นูนรู้จักไหม ฟันแขน
เสีย
ประมาณนี้แล้วก็ไอ้หนูก็เก็บเรามาเลี้ยง ครับ
ใครจะถามต่อครับ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตถามมาสักนะ คือ ผมอยากให้ให้เล่ามากกว่าผมบางทีผมไม่ได้สัมผัสถึงชีวิตการเป็นแซฟว่ามันเป็นยังไงเนาะเราสองคนพิธีกรสองคนเราไม่ได้สัมผัส ช่วยเล่า ประสบการณ์การขี่มอไซค์ฮะ ทำไมต้องเป็นท่าพิสดารต่างๆหรือว่าทำไมเราต้องเจาะจงว่ามันต้องเป็น วี โอ อะไรเงี้ยฮะ ช่วยช่วยช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้เปรียบมีไหมขึ้นอยู่บนโต๊ะครับไม่สาธิตท่า ท่าเมื่อคืนเลย
มันต้องมีสกอยสอนถ่ายด้วยนะครับ
จริงๆเรามีสกอยมาด้วยนะฮะในงานวันนี้นะครับผม ขอเชิญจูนครับผมจูน อ๋อมาแล้วนะสกอยเรานะฮะ จะเอาซ้อนเอานั่งหน้าเลยไหมฮะ เอาอยู่ตรงหน้า
ขอกอดแอลมั่นๆก็พอ
สมมติว่านี้เป็นรถมอไซค์นะฮะ อันนี้ คันเร่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
มีรถถังให้ผมลองไหมครับ
ต้องต้องมีซาวไหมฮะซาวรถ
มีก็ได้ครับ คุณเป็นให้ผมหน่อยครับ
เพื่อนกันดีกว่าน่าจะรู้ดี ออกจะออกจากบ้านแล้ววันนี้
ยัง บรัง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 
ผมยังไม่ได้เปิดกุญแจเลยครับ
สตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วบรัง
รัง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 
ประมาณนี้นะฮะขอบคุณสกอยด้วยนะครับ นะใครอยากจะลองก็ลองดูนะครับ อีกหนึ่งประสบการณ์ฮะ ประสบการณ์การตีรันฟันแทงผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเยอะพอสมควร ช่วยเล่านิดหนึ่งฮะว่าไปทำอะไรใครมาบ้างฮะ
แต่ตีรันฟันแทงนี้มีเพื่อนผมอีกหนึ่งคนครับแต่วันนี้ไม่ได้มาครับ ไปไหนนี้ไม่ต้องกลัวครับ ฟันไม่เข้าครับ ทุกคนอาจรู้จักครับนภัสนภัส ไปไหนไม่ต้องกลัวโดนฟันครับ
เออแล้วก็อาจจะจะถามถึงอาวุธนะครับ ที่อาวุธที่ใช้ครับส่วนมากเป็นอาวุธประเภทไหนครับ
อ่า เป็นยุคยุคแรกก่อนนะครับ ยุคแรกนี่เราใช้เหล็กกล เอาเหล็กกลใส่กับ อ่าดินประสิว แล้วก็ตอนแรกนี่หน้าตาหล่อตอนแรกนะ ตอกตอกตอก หน้าเลยอ่ะจะเป็นอย่างนี้ ก็น่าเศร้าฮะแล้วช่วงหลังนี่เป็นอะไรครับช่วงหลัง
กง รู้จักไหมครับ กงกง